โรงเรียนวัดคร้อพนัน ตั้งอยู่เลขที่ 77 หมู่ 7 ตำบลท่าไม้ อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียน 231 คน มีข้าราชการครู 15 คน ครูธุรการ 1 คน และพี่เลี้ยงเด็ก 1 คน โรงเรียนวัดคร้อพนัน เป็นโรงเรียนขยายโอกาส ตั้งอยู่ในชุมชนที่มีสภาพความเป็นอยู่ค่อนข้างยากจน ประกอบอาชีพการเกษตรตามฤดูกาล และรับจ้างทั่วไป มีปัญหาเรื่องการหย่าร้าง แยกกันอยู่ ครอบครัวแตกแยก ขาดความอบอุ่น นักเรียนไม่มีวินัย มีการทะเลาะวิวาท เมื่อจบการศึกษาจากโรงเรียนไปแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเรียนต่อเพียงแค่การศึกษาภาคบังคับ และมีนักเรียนบางส่วนที่ต้องออกกลางคัน เพราะปัญหาครอบครัว หรือออกมาเพื่อช่วยเหลือผู้ปกครองทำงาน คุณภาพชีวิตโดยทั่วไปจึงไม่ดีเท่าที่ควร นักเรียนที่จบการศึกษาเพียงแค่ระดับชั้นประถมศึกษา หรือแม้แต่ภาคบังคับ ยังไม่มีความรู้ ความสามารถ เพียงพอที่จะไปประกอบอาชีพ หรือทำมาหากินได้ จึงเป็นเรื่องที่น่าห่วงว่า เด็กที่ไม่มีโอกาสเรียนต่อระดับสูงๆ จะทำอย่างไร จะอยู่อย่างไร การที่โรงเรียนให้ความสำคัญในการฝึกให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องอาชีพ ในแต่ละระดับชั้น ตั้งแต่เยาว์วัย จึงเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียน ซึ่งเมื่อจบการศึกษาไปแล้ว สามารถที่จะนำความรู้ และประสบการณ์ที่ได้รับจากการเรียนรู้ในห้องเรียน ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งในส่วนที่เป็นอาชีพหลัก หรืออาชีพเสริมได้ อีกทั้งการที่นักเรียนได้ปฏิบัติงานจริงๆ ก็คือการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมที่สำคัญ ทางโรงเรียนวัดคร้อพนัน จึงจัดทำกิจกรรม 1 ห้องเรียน 1 อาชีพ เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมอย่างยั่งยืน วัตถุประสงค์ ด้านความรู้ เพื่อให้นักเรียนศึกษาแนวทางการประกอบอาชีพในอนาคต ด้านทักษะ เพื่อให้นักเรียนมีทักษะที่จำเป็น มีประสบการณ์ เห็นแนวทางในการประกอบอาชีพ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวัดคร้อพนัน ได้นำเอากระบวนการ PDCA หรือที่เรียกว่าวงจรเดมมิงมาใช้เป็นกลไกสำคัญในการดำเนินงาน ให้มีประสิทธิภาพ และสำเร็จตามวัตถุประสงค์ มีการจัดประชุมผู้บริหาร คณะครู และบุคลากร เพื่อทบทวนเป้าหมาย ภารกิจ พร้อมกับสำรวจสภาพปัญหา ความต้องการของนักเรียน ประชุมคณะครู ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อสร้างความเข้าใจ ความตระหนักในเป้าหมาย และเพื่อร่วมกันวางแผนการดำเนินงาน จนเกิดเป็นอาชีพ ระดับชั้นอนุบาล อาชีพการร้อยสายคล้องแมส ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อาชีพการทำกล้วยตาก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 อาชีพการทำน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 อาชีพการทำเทียนเจล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 อาชีพการทำเสื้อมัดย้อม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 อาชีพการทำสบู่น้ำนมข้าว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อาชีพการทำกระถางต้นไม้จากปูนปลาสเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 อาชีพการปลูกต้นไม้สร้างเงิน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 อาชีพการเพาะเลี้ยงปลากัด ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 อาชีพการขายไอติมเขย่า จากการดำเนินงานทำให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้อาชีพต่างๆ และได้รับการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ผู้บริหารให้ความช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุนในการจัดกระบวนการเรียนรู้ ตระหนักถึงความสำคัญของการเรียน เพื่อเพิ่มศักยภาพทางการเรียนรู้ การพัฒนาสื่อการเรียนรู้ และแหล่งเรียนรู้ รวมทั้งสนับสนุนด้านงบประมาณ สร้างบรรยากาศ และสภาพแวดล้อมของการทำงานในสถานศึกษาให้เป็นมิตร ให้ขวัญกำลังใจ ทำให้เกิดการขับเคลื่อนหนึ่งห้องเรียนหนึ่งอาชีพ เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมอย่างยั่งยืน